สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Master Nathan นั่นเองนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำข่าว นินจาโกซีซั่น4นะครับของมังกรผงาดนั่นเองนะเรามาที่รูปแรกกันเลยนะครับ วันนี้เราไปเร็วกันนิดหนึ่งนะครับ รูปที่ผมเคยโชว์ไว้ตั้งแต่หลายสัปดาห์ที่แล้วสัก 2 สัปดาห์ที่แล้วใช่ไหม รูปเนี่ยจริงๆมันมีคนมาเจาะลึกแล้วก็อธิบายเรียบร้อยแล้วผมก็ได้สังเกตแล้วว่าจะมาพูดตั้งแต่ตอนไลฟ์สดแล้วแต่ยังไม่ได้พูดเลยนะเพราะพอดีลืมนะครับ ก็ประมาณว่ารูปที่ทางเลโก้เนี่ยได้ปล่อยออกมาเป็น teaser แรกนะครับ ด้านซ้ายนะครับจะเป็น Legacy นั่นเองนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยจะเป็นนินจาโกมังกรผงาดซีซั่น4นะครับ ส่วนท้ายๆเนี่ยมีคนตีความว่า อาจจะเป็น part 2ของซีซั่น4ไม่ก็ซีซั่น5นะครับ แต่ผมมีความคิดว่าน่าจะไปทางซีซั่น5มากกว่านะ แล้วก็หลายคนก็คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นกันด้วยนะครับสำหรับข่าวในวันนี้นะครับ อัปเดตใหม่ด้วยนะครับ อาจจะเป็นเซตเดิมที่ผมเคยพูดออกมานะครับ แต่ว่าเป็นการอัปเดตชื่อตัวละครมากขึ้นนะครับ ผมจะไม่ได้เรียงรหัสเซตถูกต้องนะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะนั้นเราไปดูที่เซตแรกกันเลยนะครับ 71854 นะครับ Co Mission Make and Dragon Sen ก็จะเป็นเซตรถของโคนะครับ ไม่ก็หุ่นนะ มันก็ Make ก็แปลว่าเครื่องจักรนั่นเองนะครับ โดยเซตเนี่ยจะมี Dragon Sen นั่นเองนะครับ ใครที่เห็นภาพหลุดออกมาแล้วเนี่ยบางส่วนนะครับที่จะเป็นโคกับรอยเนี่ย ก็เงียบไปก่อนแล้วกันนะครับ ผมก็ยังไม่โชว์จนกว่าภาพจะหลุดออกมานั่นเองนะครับ ก็จะเป็นแนวๆนั้นที่ผมพูดนั่นเองนะครับ ถ้าใครอยากดูรูปก็สามารถดูที่เพจผมได้นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวมินเนี่ยนของ วายไลท์นะครับ Acid Monster นะครับ ถ้าเป็นแปลไทยนะครับ แปลว่าปีศาจกรดนั่นเองนะครับ อันนี้ผมก็นึกภาพไม่ออกเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงไอตัวพ่นน้ำเขียวๆออกมาหรือเปล่านะ อันนี้เราก็ยังไม่เคยเห็นในนินจาโกนะครับ ก็น่าจะเกี่ยวกับอาณาจักร monster ด้วยนั่นเองนะ ต่อไปนะครับ 71859 The Dragon of Light นะครับ ก็จะมีตัวละคร Dragon Roy Dragon Co นะครับ มีเซนนะครับ อารินโซละนะครับ Acid Monster นะครับ แล้วก็ Earth Monster แล้วก็ Royalist Leader นะครับ ก็น่าจะเป็นหัวหน้าของ พวก ปีศาจพลังธาตุนะ ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวไลท์ในภาคต่อไปเป็นใครนะ ผมคิดว่าเป็นร้านนะ แต่ยังหารายชื่อร้านไม่เจอเลย เซตต่อมานะครับก็จะเป็นเซต 71856 นะครับ J Transformic Car นะครับ ก็จะเป็นรถของ J นั่นเองนะครับ ก็จะมีตัวละคร Dragon Kai Dragon Nia นะครับ แล้วก็ Earth Monster ก็คือปีศาจหินนั่นเองนะครับ แล้วก็ Royalist Leader อีกแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นตัวละครที่เป็นหัวหน้านั่นเอง แล้วก็เซตต่อไปนะครับ 71857 นะครับ Ninja Miracle Tree House Battle นะครับ ก็จะมีคาย มีเซนนะครับดากอนเจโอ้ครั้งนี้นะครับเจน่าจะกลับมาแล้วนะ บางทีอาจจะเป็นของเล่นก็ได้เจอาจจะไม่กลับมาแต่ว่ามีของเล่นที่เกี่ยวกับเจมากขึ้นนะ แล้วก็จะมียูเฟเชียนะครับที่เป็นเจ้าแห่งลมคนใหม่นะครับ แล้วก็ รอยาลิสอีกแล้วนะครับ แล้วก็จะมีแอสซิกมอนสเตอร์นะครับปีศาจกฎนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นเซตของ Legacy บ้างนะครับ ก็จะเป็นเซต 71866 นะครับ Ninja Anniversary Display นะครับ ภายในนะครับก็จะประกอบไปด้วยอารามนินจาขนาดเล็กนะครับ มีบันไดประตูก็เปิดได้ด้วยนะครับ และต้นซากุระนะครับ ภายในมีร้านน้ำชาขนาดเล็กนะครับ พร้อมภาพวาดการต่อสู้เพื่อปกป้องนินจาโกนะครับ ภายในเซตนี้นะครับก็จะมี finished figure 8 ตัวนะครับ ได้แก่คายโคเจเซนลอยนีย่าและอาจารย์วูนะครับ ทั้งหมดนะครับก็จะแต่งชุดรีเมคจากซีซั่น1นะครับ แล้วก็ยังมี finished figure ครบรอบก็คือปรมาจารย์แห่งสายฟ้านะครับ มาพร้อมแท่นวางนะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับอารามได้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นเซต 71858 นะครับ Four Weapon Blacksmith นะครับ ก็คำว่า Blacksmith เนี่ยเป็นนามสกุลของคายนะครับ เขาว่ากันนะว่าแปลว่าช่างตีเหล็กนั่นเองนะครับ ก็ตัวละครนะครับน่าสนใจมาก มีแต่ตัวละคร rare ๆทั้งนั้นด้วยนะ มีมายานะครับ มีเร นีย่านะครับ แล้วก็ Blacksmith คายก็คือช่างตีเหล็กคายนะครับ น่าจะเป็นชุดคายช่างตีเหล็กนะครับ แล้วก็อาจารย์วูนะครับ แล้วก็ไฮไลท์นะครับก็คือปรมาจารย์แห่งธาตุดินนะครับ ก็คือโคนั่นเองนะ มาพร้อมกับแท่นครบรอบ 15 ปีนั่นเองนะครับสำหรับข่าวก็มีประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืม ก็ถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมจะรีบมาบอกนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ